สุดท้ายก็โดนมาตราหนึ่งสองถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วพอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบอกโอ๊ยไม่ยุติธรรมขัดสิทธิเสรีภาพ ปิดปากไม่ยอมให้พูดโน่นเนี่ยแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องโกหกอ่ะใส่ร้ายสถาบันน่ะ เจตนาให้ร้ายอ่ะ หวังเพื่ออะไรให้ฝ่ายตัวเองเขามีอำนาจในการปกครองอ่ะ ตัวเองทำผิดจนกระดานเองวิ่งทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างให้มาถึงเส้นใดได้ไม่สนใจอ่ะรถจะฝ่าไฟแดงจะชนใครก็ได้ทำไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม นะฮะ สำนักข่าววิหคนิวส์นะฮะก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ การเอาไปกล่าวหาในกลุ่มขบวนการล้มเจ้า ที่เริ่มต้นจากสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล นะครับเอาไปกล่าวหาว่าในหลวงเข้าไปเกี่ยวข้องพยายามจะสกัดกั้น นะฮะพิธาไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ท่านนะครับ มีข่าวมาแจ้งนะครับ เอ่อคือเข้าไปส่องใน ไอ จี พวก ช่องของพวกด้อมส้มติ่งส้มทั้งหลายนะฮะ ตอนนี้นะครับ มันมีการบิดเบือนนะครับบิดเบือนให้ร้ายสถาบันเราแล้วนะครับ มันพูดว่าไงครับ มันบอกว่าที่พวกมันโดนอยู่ทุกวันเนี้ย เรื่องอถอดถอนสส เรื่องคดีผู้ถือหุ้นต่างๆเนี่ย มันบอกว่าสถาบันเนี่ยเป็นคนกลั่นแกล้งมันพ่อแม่พี่น้อง ดูความชั่วร้ายของมันสิ โอ้โหเลวร้ายมากเลยอ่ะมันปลุกนะครับตอนนี้มันปลุก มันปลุกพวกไอ้ติ่งส้มด้อมส้มทั้งหลายเนี่ย ให้ลงถนนอย่างเดียวเลย แล้วใส่ร้ายสถาบันให้เกียรติชังสถาบันดูสิ่งที่มันทำดิ มันชั่วร้ายมากเลยนะครับ พวกเรานะครับออกมาเซฟหนึ่งหนึ่งสองกันหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ
สวยในซอย รักที่สุดคือพระเจ้าอยู่หัว
เวลาเกิดยามศึกสงครามเนี่ยแล้วจับอาวุธปืนแล้วไปอยู่แนวหน้าเหมือนในหลวงรัชกาลที่สิบอ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นไม่เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะ คนละคนละ division อ่ะ คนละ division นะครับผมอยากให้เวลามียามศึกสงครามเนี่ยนักการเมืองเนี่ยที่อยู่ในวัยวัยหนุ่มเนี่ยออกนำทัพด้วยตัวเอง นะฮะ ออกนำทัพด้วยตัวเองนะฮะมันจะเป็นภาพที่แบบสุดๆนะครับแล้วผมก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่าจะมีนักการเมืองคนไหนที่จะรัก ผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเท่ากับพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าพระมหากษัตริย์ ทรงไปขยายอาณาเขตทรงไปเอาดินแดน ขยายให้กับลูกให้หลานเราอยู่จนถึงทุกวันนี้เวลาเสียดินแดนพระองค์ก็ต้องเสียใจเป็นเรื่องปกติเหมือนสมัยรัชกาลที่ห้าเสียใจมากนะ
กระบวนการวิเคราะห์ สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลไปโพสต์ข้อความบางประการน่ะนะก็ไปกล่าวหา รัชกาลที่สิบ ว่าเป็นผู้ขัดขวางนะครับบอกว่าถ้า พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องผ่านความเห็นชอบนะครับ ถ้าสมมุติว่าในหลวงยินยอมยังไงพิธาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนนี่คือข้อกล่าวหาของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลและต่อมา ไอ้ด้อมของสมศักดิ์ไอ้ไอ้ด้อมส้มก็เอาเรื่องดังกล่าวไปเข้ากลุ่มและโจมตีในหลวงอย่างต่อเนื่องใส่ร้าย ในหลวงอย่างต่อเนื่อง ความจริงนะเป็นยังไงคือหุ้นส่วนต้องเข้าใจก่อนนะอธิบายก่อน คือบทบาทและหน้าที่ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ ไม่ได้ปกครองในระบอบประธานาธิบดีนะ พระมหากษัตริย์ของไทยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองมา ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต้องเข้าใจหลักก่อน นะครับ เรื่องของพิธาเนี่ย ที่โดนเรื่องหุ้นเนี่ย หรือโดนเรื่องอื่นๆเรื่องการยุบพรรคไม่ยุบพรรคเนี่ย เป็นเรื่องภายในที่เขาทำกันเองของฝ่ายซ้ายนะฮะ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นของฝ่ายขวานะ ไอ ที วี เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นทักษิณนะ และเขาก็ให้คนอื่นอื่นถือครองหุ้นแทนเพราะกฎหมายมันห้ามการถือครองหุ้น เขาก็เลยให้คนอื่นถือครองหุ้นแทน เหมือนพิธาไปโอนให้กับน้องให้น้องถือครองหุ้นแทนแค่นั้นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นมีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาเพราะต้นเหตุของ ไอ ที วี นี่แหละ ก็เลยห้ามนักการเมืองและพรรคการเมือง ถือครองหุ้นสื่อนี่หุ้นส่วนคนจะรู้นะฮะอันนี้ประการแรก นะครับ ประการที่สองคนที่ดำเนินการเรื่องนี้บงการเรื่องของหุ้น ไอ ที วี สกัด ทางพิธาเนี่ย คือ ฝ่ายซ้าย ที่เขาได้ประโยชน์ต้องการที่จะให้พรรคที่สองคดีที่สองมาเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะอันนี้คือความจริง ถามว่าเรื่องนี้ไปเกี่ยวอะไรกับในหลวงไหมไม่ได้เกี่ยวในหลวงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ไม่มีการสกัดกั้นอะไรทั้งนั้นและไม่จำเป็นจะต้องมีการสกัดกั้น นะฮะมันเป็นนกลไกตามหลักนิติรัฐและเป็นนกลไกตามหลักนิติธรรมที่ดำเนินเดินไป ทำไมอ่ะทำไมในหลวงต้องมีความจำเป็นต้องไปสกัดกั้นพิธาด้วยบางคนบอกต้องการแก้ไขมาตราหนึ่งสอง ต้องการจะล้มล้างการปกครองนี่คือสาเหตุหรือเปล่าผมว่าไม่มีความจำเป็นน่ะ ประชาชนคนธรรมดาผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระเขารู้หน้าที่ของเขา เมื่อมีการกระทำความผิด ก็ต้องดำเนินการ นะฮะ ในหลวงจะใช้อำนาจทางช่องไหนไปสั่งปั้งอ่ะพิธาห้ามมามันไม่ได้ มันมันไม่มีในรัฐธรรมนูญไงมันต้องเป็นไปตามกลไกในรัฐธรรมนูญไงมันนอกเหนือรัฐธรรมนูญมันทำไม่ได้ไง นะเว้นแต่บางกรณีแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นกระบวนการตามปกติ นะฮะที่เกิดขึ้น คำพูดวาจาของสมศักดิ์เนี่ยพูดง่ายสมศักดิ์ก็บอกต้องใช้เส้นน่ะถ้าไม่ใช้เส้นน่ะมาไม่ได้ นะต้องอุ้มพิธามาให้ได้คือสมศักดิ์ก็เชียร์พิธา แต่จริงๆแล้วมันเป็นความขัดแย้งระหว่างส้มกับแดง นะฮะต้องการแย่งชิงการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในหลวงเลย เสียงทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลรวมกันจนถึงขณะนี้ไม่ว่าใครจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เสียงก็ยังไม่พอสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงไม่เกี่ยวอะไรกับในหลวงไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลย นะคำพูดวาจาภาษา ข้อความที่สมศักดิ์เขียน นะฮะแล้วก็ไอ้พวกด้อมสมศักดิ์ นะฮะลูกศิษย์สมศักดิ์นะฮะที่ตามมาด้วยศาสดานะเป็นคนนำเนี่ยอย่างสมศักดิ์เป็นคนนำมันเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นน่ะ มันไม่มีบทบัญญัติข้อใดที่ห้ามไม่ห้ามอ่ะ โดยพระมหากษัตริย์ต้องเป็นผู้สั่งอ่ะไม่มีมันเป็นเรื่องบทบัญญัติ ตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เขียนไว้เรื่องข้อห้ามและไม่ห้ามนะ และ เป็นเรื่องของพรบเลือกตั้งที่ห้ามและไม่ห้ามอยู่แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย สมศักดิ์อาจจะแค้นเพราะเป็นผู้ต้องหา ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศส และ ผู้ต้องหาตามพรบความมั่นคง นะครับที่หลบหนี และพรบคอมพิวเตอร์ถูกหมายจับแล้วถูกหมายจับอีก สิ่งที่สมศักดิ์โดนมันเกิดจากอะไรจากสิ่งที่เขากระทำมันเกิดจากการกระทำของสมศักดิ์เอง นะครับผมนึกเรียนหุ้นส่วนว่าไม่จริงอ่ะไอ้พวกที่ปล่อยข่าวลือพูดไปเรื่อย สุดท้ายก็โดนมาตราหนึ่งสองถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วพอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบอกโอ๊ยไม่ยุติธรรมขาดสิทธิเสรีภาพ ปิดปากไม่ยอมให้พูดโน่นเนี่ยแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องโกหกอ่ะใส่ร้ายสถาบันน่ะ เจตนาให้ร้ายอ่ะ หวังเพื่ออะไรให้ฝ่ายตัวเองเขามีอำนาจในการปกครองอ่ะ ตัวเองทำผิดจนกระดานเองวิ่งทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างให้มาถึงเส้นใดได้ไม่สนใจอ่ะรถจะฝ่าไฟแดงจะชนใครก็ได้ทำไป ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น หุ้นส่วนคิดว่า มันควรจะให้เข้ามาบริหารประเทศไหมล่ะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ตามหลักพุทธศาสนาเขาเรียกว่ามันเป็นกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว